คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง EndScreen นะครับด้วย Camtasia นะครับ วิธีการนะครับ เพื่อเห็นภาพเดี๋ยวผม ขอนำทุกคนนะครับไปดู EndScreen ของ YouTube ก่อนนะครับ EndScreen จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนจบท้ายคลิปนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเป็นองค์ประกอบนะครับ ทีนี้ YouTube เนี่ยจะให้เราไว้ทั้งหมดประมาณ 20 วินะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่พวกยูทูบเบอร์นะครับเขาก็จะอาศัย ทำเป็นสีขาวๆครับ ผมก็ถามเพื่อนๆ บางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ หา background สีพื้นนะครับ มาใส่ให้ได้ สัก 20 วินะครับ 20 วิก็จะประมาณจากตรงนี้นะครับ ดูที่ duration นะครับ 19 ถึง 20 วินะครับ ประมาณขอบเขตตรงนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าเขา จบกล้องด้วยมือถือใช่ไหมครับ เขาก็ถ่ายไปที่ ผนังนะครับ ผนังที่สีขาวๆหรือว่าเป็นสีเทาแล้วแต่นะครับ บางคนก็ใช้กระดาษขาวนะครับ ถ่ายเลย นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับของคลิปที่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างของผมเองนะครับ อย่างเช่น เมื่อคนเข้ามานะครับ แล้ว หลายคนที่เขาเป็นคนที่เข้ามาศึกษาครับ เขาไม่มีความเชี่ยวชาญว่าเวลาดูอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องเข้ามาตาม playlist ใช่ไหมครับ แล้วก็ list เข้ามา 1 2 3 4 ที่เราเรียบเรียงไว้ให้เขาแล้วครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเขาเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วเขามาที่วิดีโอนะครับ มันจะไม่มี playlist ให้เขานะครับ หน้านี้คราวนี้เขาก็จะมาดู อย่างนี้ครับ จากตัวอย่างนะครับ ที่ผมไม่มีตัว end screen นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเรื่อยๆครับ จนจบคลิปอะครับ นี่ใกล้จะจบแล้วนะครับ พอจบปุ๊บเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าจะออกไปเรื่องโควิดแล้ว คราวนี้คนจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องสอนบทเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ จากหัวข้อ 01 แทนที่จะเป็น 02 เนี่ย มันก็จะมีคอนเทนต์ไม่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งผมเองก็ ผิดพลาดนะครับอย่างมากนะครับ ที่ไม่ได้ทำ end screen ในตอนแรกนะครับ คราวนี้ ช่วงหลังๆเนี่ยผมมาเล่นแบบ YouTube นะครับ บ่อยมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ เม้นพวกนี้มาจากพวกลูกศิษย์ผมเองนะครับ ที่เขา บอกว่าเฮ้ยทำไมเอกไม่ทำ end screen จะได้ดูต่อเนื่องนะครับสำหรับบางคนก็กลายเป็นไปดูข่าวอย่างอื่นนะครับ คราวนี้วิธีการนะครับ การทำ end screen เนี่ยถ้าเกิดใน Camtasia นะครับ เราทำไว้สัก 20 วิครับ เราใส่แผ่นกระดาษไว้นะครับ เอาส่วนของ annotation นะครับ เข้ามาไว้นะครับ ลากลงมานะครับ สัก 20 วินะครับ เดี๋ยวผม แนะนำวิธีใหม่นะครับ ก็คือมาที่ annotation นะครับ เลือกมาที่ ไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ปุ๊บ คราวนี้ผมใช้วิธีนี้เลย จับยืดครับ เต็มหน้าจอไปเลยเนาะไม่ต้องสนใจ ครับยืดไปเลย คราวนี้เมื่อเต็มหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดสังเกตนะครับ ก็จะมี start time นะครับ แล้วก็มี duration นะครับ เราก็ลากให้ได้สัก20 นะครับ แล้วก็วิธีง่ายๆนะครับ คือคลิกขวา เรามาเลือกที่ duration นะครับ เราก็เซตเป็น 20 เลยนะครับ กดโอเค คราวนี้เป๊ะครับ เป็น 20 วินะครับ ผมก็เริ่มใส่ intro แล้ว ครับ ค่อยๆเฟด แล้วก็มาเรื่องราวนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พอช่วงที่บอกว่าพบกันคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ 20 วินะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วง end screen นะครับ คราวนี้เราไปดู ในส่วนของวิดีโอที่ผมทำเป็น end screen นะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นคลิปที่ 7 นะครับ อันนี้ intro ด้านหน้านะครับ แล้วก็มาดูทางขวามือนะครับ ช่วงจบเห็นไหมครับ คนก็จะสามารถติดตามคลิปเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยๆเรามี 19-20 วินะครับ ในการที่จะแปะ ให้ติดตามนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่สอดคล้องกับวิดีโอนั้นๆนะครับ จะได้ไม่ กลายเป็นวิดีโอตัวอื่นไปนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ทุกคนนะครับที่ ใช้ Camtasia นะครับ หรือว่าใช้โปรแกรมตัดต่อ ตัวอื่นๆนะครับ ลองประยุกต์ดูนะครับ